คือคืนมากเลย สักพักอาจจะเห็นพิธีกรสองคนแอบรำตามก็ได้นะคะ
ค่ะก็เป็นกองยาวนะคะ ของน้องโรงเรียนวัดปทุมนะคะ ไพเราะมากเลยค่ะ คุณนุ่นคะใจเย็นๆค่ะคุณนุ่น ค่ะ
ไปแล้วนะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นป้ายวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรานะคะ ตามมาด้วยคณาจารย์ของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจนะคะ วันนี้อาจารย์ทุกท่านแต่งตัวได้งดงามมากค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะก็ตามด้วยของชุมชนบ้านครัวใต้นะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาร่วมกับพยาบาลตำรวจของเรานะคะ ค่ะ
เรามาดูแห่เทียนค่ะคุณนุ่นรถแห่เทียนกำลังจะมา
นี่ค่ะจุดเด่นเลยนะคะ คือรถแห่เทียนพรรษาของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรานะคะ โดยมีนางเทียน 3 คนนะคะ
บอกมือหากล้องหน่อยค่ะ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะคะ คุณยุ้ย
ค่ะเครื่องไทยธรรมค่ะ
ทายทานเครื่องทายธรรมนะคะ
นี่เป็นนางเซิ
นางเซิงนะคะของปี
ร์ฟ
3 นะคะขอเสียงนางเซิงเลยค่ะ เดินเลยค่ะเดินเลย ค่ะเดี๋ยวสักพักนะคะ ก็จะมีดนตรีของเซิงขึ้นมาก็จะเห็น นักเรียนพยาบาลของเราแล้วก็น้องผู้ช่วยนะคะพูดเลย
ค่ะก็รู้สึกดีนะคะที่ได้มาช่วยวิทยาลัยพยาบาลตำรวจร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
ค่ะน้องอาจจะเคอะเขินเดี๋ยวมาดูตอนที่น้องรำอีกทีนะคะ ว่าจะไม่ใช่อาการแบบนี้เลย น้องทำได้เยี่ยมมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะตามไปดูท้ายขบวนของเราเลยดีกว่านะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลตำรวจชั้นปีที่ 3 นะคะ นี่ถืออะไรกันเอ่ยวันนี้ถืออะไรกัน อะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ถือพานพุ่มค่ะ
พานพุ่มดอกไม้นะคะ เพราะว่า
เทียนค่ะ
ใช่ อันนี้คือเป็นสิ่งของที่ตกแต่งเพื่อให้ขบวนดูสวยงามนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆของเราหน้าตาดูสดใสสวยงามมากตื่นมาแต่งหน้ากันแต่เช้าเลยค่ะ
เสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงพี่สามหน่อยค่ะ ค่ะปิดท้ายขบวนเลยนะคะ
ไปปิดท้ายขบวน
นานค่ะเซิร์ฟของเราเริ่มทำการแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะตอนนี้นะคะ นางรำนะคะก็เริ่มรำนะคะ เป็นระเบียบสวยงามมากเลยค่ะ น้องซ้อมกันเป็นอย่างดีนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ สังเกตได้จากท่ารำนะคะ ระหว่างพี่นะคะกับน้องนะคะ จะรำเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ แสดงถึงความสามัคคีที่เกิดขึ้นนะคะ ค่ะขบวนเดินเลยค่ะขบวน ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะคะ ที่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูน้องผู้ช่วยข้างหลังดีกว่าค่ะ ค่ะ ค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ
นี่ค่ะข้างหลังเลยสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเลย
ชื่อค่ะ
นรขปิยพรหวานเสียงค่ะ
เดินตามแบบพี่ตัด
ค่ะ รู้สึกอย่างไรคะกับการที่ได้ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆในวันนี้เดินช้าหน่อย เดินช้าหน่อยรู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันน้องวันนี้น้องมาร่วมขบวนนี้เหนื่อยไหมคะ กลัวจะเป็นลมไหมคะ เพราะเดี๋ยวเดินไปกันถึงแล้วกลัวเป็นลมไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
ใช่นักศึกษาพยาบาลตำรวจทั้งนักเรียนผู้ช่วยและก็นักเรียนพยาบาลของเรานะคะล้วนที่จะแข็งแรงกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าผ่านการฝึกอบรม เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อบรมฝึกตำรวจ
ฝึก ตำรวจนะคะมาแล้วนะคะ
ค่ะท่านนี้นะคะ
ขอบคุณผู้กำกับมากเลยนะคะวันนี้
ท่านผู้กำกับสมพันตำรวจเอกค่ะ สม
สมเกียรตินะคะ
เกียรติค่ะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ที่ให้ความเป็นเกียรตินะคะ
แต่ว่ามาคอยควบคุมขบวนให้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเป็นนางเซิงนะคะ รุ่น GN 38 ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคน ลำกันจัดเต็มมากไม่อายน้องค่ะไม่อายประชาชนทั่วไปนะคะทุกคนดีใจเว็บเห็นกล้องค่ะ ขอเสียงนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ นางเทียนตอน
สวยงามค่ะสวยงาม
สวยงามมากค่ะ
ค่ะ
กล้องซูมที่คุณแปมเลยค่ะ คุณแปมค่ะ คุณแปม
สวยไหมคะสวยค่ะ
ค่ะเฮดใหญ่สีชมพูเลยค่ะเฮดใหญ่ ค่ะตอนนี้รถนั่งเทียนของเรา popular มากค่ะคุณนุ่น รู้สึกว่าคนให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่า เราจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้
ใช่ เราจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้ในใจกลางกรุงเทพนะคุณนุ่นเนาะ
ใช่
ดูสิคนข้างๆมองกันเต็มเลย
ใช่ตาม รถข้างๆนะคะจอดดูกันเลยทีเดียวเพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้ใช่ไหม่คะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ประเพณีแห่เทียนพรรษาของเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะพบที่ จังหวัดยโสธรหรืออะไรแถวๆค่ะแถบภาคอีสานนะคะตอนนี้ค่ะภาคกลางของเราก็ไม่แพ้กันนะคะ
สถานี
เพราะว่าวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรานะคะ ก็ได้เริ่มจัดพิธีแห่เทียนพรรษาขึ้นแล้วนะคะ ก็ใครที่ไม่เคยเห็นมาดูได้เลยนะคะ ตอนนี้
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นบุคลากรของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรานะคะ
ค่ะนี่ถือเครื่องอะไรคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
เครื่องไทยทานค่ะ
เครื่องไทยทานนะคะ
ใส่ชุดได้สวยกับเครื่องไทยทานมากนะคะ วันนี้ทุกคนจัด
ใช่นี่ค่ะคนนี้เลยค่ะจัดเต็มที่สุดเลยนะคะ วันนี้หน้าตาเทียบเท่ากับนักศึกษามากเลยนะคะ นักศึกษายอมแพ้เลยค่ะ วันนี้เครื่อง
พี่ติของเรานั่นเองค่ะพี่ติแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ใช่
ออกมาจากต้นกล้วยด้านหลังวอพอค่ะ
สวยมากเลยค่ะวันนี้
วันนี้ว่าพตลของเราทุกคนสวยหมดเลย
จัดเต็มทุกคนเลยค่ะวันนี้
นี่ก็เป็นนางเทียนของเรา3คนนะสงสัยยิ้มจนเหงือกแห้งแล้วค่ะ หิวน้ำไหมคะนางเทียน
ทำไมนางเทียนคนนั้นได้ยืนล่ะคะไม่มีโต๊ะนั่ง <laughs> อ๋อที่ไม่พอนะคะต้องได้ยืน
รถสวยเหมาะสมกับนางเทียนใช่ไหมคะคุณนุ่น
ใช่ดอกไม้นะคะแต่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือฝีมือของนักศึกษาพยาบาลตำรวจของเรานะคะแล้วก็เป็นท่านอาจารย์ภาสกรนะคะก็มาช่วยในการจัดตกแต่งรถเทียนนะคะ
อาจารย์ภาสกรนี่ก็อาจารย์กั้งของเรานะคะอาจารย์น่ารักมากอาจารย์ท่านนี้คือพวกเรารักมากเลยค่ะอาจารย์ทุ่มเทเมื่อคืนนะคะกับการจัดดอกไม้ให้เราทั้งคืนนะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์ณที่นี้ด้วยนะคะ
อาจารย์ไม่ได้มาด้วยน่าเสียดายวันนี้อาจารย์ไปเรียนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ค่ะมองด้านขวาค่ะผู้คนให้ความสนใจนะคะเฉพาะตำรวจค่ะเพราะเรากำลังเดินแห่ขบวนนะคะ แห่ขบวนนะคะผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวเรามาสอบถามดีกว่าสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไม่ได้ออกไม่ได้ค่ะ เราเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ
ได้ออกไปได้เดี๋ยวไว้สัมภาษณ์
ค่ะ ตอนนี้ขบวนเราหัวขบวนค่ะเริ่มจะเข้าวัดปทุมแล้วค่ะคุณนุ่น โหตอนนี้สัญญาณจราจรได้ปิดหมดรู้สึกเท่ค่ะรู้สึกเท่ภูมิใจตำรวจค่ะ
ตำรวจไทยทำได้ ค่ะค่อยๆเดินนะคะเดี๋ยวล้มนะคะ
อย่าล้มนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลัง เคลื่อนขบวนนะคะเข้า วัดปทุมนะคะตอนนี้ก็มีจราจรนะคะคอยเบรกรถไว้นะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาพยาบาลของเรานะคะเข้าวัด เคลื่อนขบวนนะคะเข้าสู่วัดปทุมได้อย่างง่ายดายนะคะต้องขอบคุณตำรวจนะคะ
คุณนุ่นคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงใจกลางสยามพารากอนค่ะนี่ค่ะพารากอนของเราอยู่ตรงนี้เราเก่งมากค่ะที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมารู้สึกภูมิใจนะคะ ตอนนี้ขบวนนะคะเริ่มเข้า วัดปทุมแล้วค่ะตอนนี้นางเสือของเราโอ้โหขบวนสวยมากเลยค่ะดูริ้วขบวนคุณนุ่น
ใช่ค่ะ
ริ้วขบวนสวยมากค่ะ
ค่ะนางเซิร์ของเราก็รำอย่างสวยงามอ่อนช้อยนะคะเพราะว่าเก็บกดกันมามากเลยนะคะโชว์ให้ทุกคนได้รู้นะคะว่ากรุงเทพมหานครของเราก็สามารถทำได้นะคะแบบนี้
เรามาหน้าขบวนกันดีกว่า ช่างกล้องอยู่ตรงไหนโอ้ช่างกล้องอยู่ไกลเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ เป็นรถลำโพงกำลังมานะคะแล้วก็นักศึกษาพยาบาลตำรวจและ
เครื่องแบบ
น้องผู้ช่วยนะคะที่เดินด้วยชุดเครื่องแบบนะคะก็เดินได้อย่างสง่างามมากเลยนะคะ
ประทับใจในเครื่องแบบของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นางเทียนของเรายิ้มเลยสวยค่ะนางเทียนยิ้มเลยค่ะยิ้มเต็มที่
ยิ้มเพื่อโชว์นะคะว่าวิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรามีคนสวยขนาดนี้นะคะ
นางเทียนต้องได้แต่งงานแน่นอนค่ะ
ค่ะนางเทียนของเราก็ได้รับการคัดเลือกเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทการยิ้มแล้วก็หน้าตานะคะก็เป็นคนที่มี เพียบพร้อมนะคะเป็นจากกัลยาณีเลยก็ว่าได้นะคะได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วนะคะ
คะแต่เราสองคนก็คัดเลือกเหมือนกันนะคะ เรา
พิธีกรก็ผ่านการคัดเลือกมาเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ว่าเลือกสุ่มสี่สุ่มห้า
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเคลื่อนมาแล้วนะคะกำลังจะเลี้ยวเข้าสู่
อยากไปข้างหลังจังเลยค่ะถ้าใครจะมัน
ซ้ายข้างหลังนะคะ กำลังลำกันอย่างเมามันเลยนะคะข้างหลัง นุ้ยค่ะซูมกล้องหน่อยนะคะ น่า เป็นไงคะ ลำกันอย่างสวยงาม